แล้ว แม่เด็กไปไหนครับ
แม่ทิ้งไปครับ เลี้ยงอยู่กันสองคนพ่อลูกครับ
ลุงน้อย คอยตาม คือตามหาแก้วตา
พ่อครับพ่อครั่บ
ของพี
หนูหิวข้าว
กลับจากงาน เมียทางบ้านไม่มี ไม่หนีกหนี ทิ้งลูกหนีไปกับใคร หิวข้าว โอ้ ผม ดวงวันนี้ เจ้าแอบนี้ ทิ้งพี่ไปไหน
พ่อผมหิวข้าว
เหลือแต่รอย อะไร ไม่ห่วงยะ
พ่อหนูหิวข้าว
แป๊บนึงลูกแป๊บ ลงไปหอแม
เดี๋ยวพ่อหารางวัลให้ก่อนลูกแป๊บหนึ่ง
่นะ อ่านแล้วมา
หนูหิวข้าวไม่ไหวแล้วพ่อ
กูก็หิวเหมือนกันลูกจากข่าวใ
ใครจะมีรางวัลให้สองพ่อลูกเป็นค่าข้าว
พ่อครับ
จปวดใจ
ได้นะครับ
แทบจะคัง
จะกินหนูพ่อแล้วนะ หนูกินหนูพ่อเลยนะ
กล่อมลูกไป พูดเฮียอะไรจังนะลูก ถึงหน้า ลูกก็ค้าง
พ่อหนูคิดถึงแม่
แม่ กลับมาทาน ทู ที่ให้ แม่
คนละ200จากอลินให้สองพ่อลูกมา
จูบลูกไป
พ่อครับหนูคิดถึงแม่
ถึงจะทุกข์ เกิบทน
หนูหิวนม
ลูกหนึ่งคน เจ้าอย่าพ้นหน
หนูหิวนม
ีจาก เลย
หนูอยากกินนม หนูอยากดูดนม
พี่อ้อยให้คนละ5 พวงครับมา
หนูอยากดูดนม
ดูกระเจียวพ่อก่อนไหมลูก
ไอ้บ้า
ไม่มีนมให้ลูกดู
ขอบคุณท่านผู้ชม
ขอบคุณคุณอลินและคุณพี่อ้อยนะครับ
นะครับผมที่มีความเมตตาให้สองพ่อลูกนะครับผม
ทูลใจ
พ่อจ๋าแม่คนไหน
พูดเฮียอะไรนะลูกให้เอาไป หน้ามน
เฮ้ยอุ้มไว้อุ้มไว้เด็กเดินไม่แข็ง
จูบกับลูก
อุ้มไว้เด็กเดินไม่แข็ง
ถึงจะทุกข์ก็ขึ้นหลังยอมทน ลูก หนึ่งโอ เจ้าอย่าพ้น หนีจากเลย เอามา ใจเย็นลูก ใจเย็น หยุดหยุดก่อนไอเด็กเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย ลุงเอกอุ้มมาแบบนี้ได้ไหมครับ
รับอะไรก่อนรับอะไรก่อนโอ้โหสองพ่อลูก
ขอบคุณมากครับ คนละ5 พวงอันงั้นอาขอแล้วกันนะ
ขอแล้วกัน
เฮ้ยแบ่งหลานด้วยคนละ5 พวงขอบคุณพี่อ้อยกับพี่อลินด้วยนะครับ รักแท้ทำไมใครๆก็รักคุณเสียดาย ไม่มีเงินในมือถือ <laughs> พี่หน่วยพร ไม่เป็นไรพี่วันอื่นก็ได้ครับ
เดี๋ยวนี่200ลูก
ขอบคุณคุณพี่อรุณอลินด้วยนะครับคนละสอง
ขอบคุณมากครับ
พ่อหาตกลงแม่หนูคนไหนครับ
ช่างถามซอกถามแซกไอ้เหี้ย
เฮ้ยโธ่ด่าหลานได้ไงเนี่ย
เอาไป200ไป ไปนะไม่ต้องยิ่งอยู่ไอ้เหี้ยนู่นก็สอนพูดเยอะ
<laughs>
ขอบคุณครับ
เป็นความน่ารัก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 
นั่นแหละวันนี้